สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายครับ ห่างหายไปนานครับ นานมากนะครับ ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปลงนะครับ พอดีก็บวกกับว่าเราไม่ว่างด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่ครับ สถานการณ์น้ำตัวนี้น่ากลัวมากครับนี่ครับ ดูตลิ่งครับ ดูตลิ่งแล้วก็นี่ครับ ถ้าทะลุเข้าตรงนี้ได้นะครับ ถึงหมู่บ้านเลยนะครับ ตัวนี้เขตนะครับ เขตเทศบาลตำบลยะวึกนะครับ บ้านโคกเพชรนะครับ หมู่5นะครับ บ้านโคกเพชรหมู่5ตำบลยะวึกนะครับ นี่ครับดู ก็ ประมาณ นี่ครับ ระยะที่ ขอบฝั่งนะครับ ดูขอบฝั่งครับ ถ้าฝนตกมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ถ้าฝนตกมาแบบนี้เรื่อยๆไม่รอดครับ ไม่รอดครับ ขาดแน่นอนครับดูครับ ดูครับสถานการณ์น้ำครับ ดูสถานการณ์น้ำนะครับ ดูครับ ดูริมตลิ่งริมฝั่งครับดู นะครับนี่ครับเจ้าของนาแปลงนี้เขาบอกว่าปีหน้าไม่มีทางที่จะเดินเข้านาแล้วนี่ครับ นี่เป็นขอบ นะครับ ตามแนวมูลนะครับนี่ครับ ตลิ่งครับ หายหมดแล้วครับน้ำเสาะครับ น้ำเสาะครับ ก็ เหลือพื้นที่ราวๆประมาณ2 เมตรครับ นี่ครับเหลือพื้นที่ราวๆประมาณ2 เมตรครับนี่เขต เทศบาลตำบลยะวึกนะครับเขตเทศบาลตำบลยะวึก นี่ครับดูริมตลิ่ง จุดนู้นน้ำเริ่มซึมเข้าได้แล้วครับ ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ200 เมตรนะครับ ตรงนั้นมันจะต่ำครับต่ำแล้วน้ำมัน เริ่มข้ามได้แล้วครับดูครับ สถานการณ์ถ้าเข้าตรงนี้ได้นะครับน้ำถึงหมู่บ้านเลยนะครับนี่ครับ ดูครับ ปีนี้ สุดติ่งแล้วปีนี้ครับ ปีนี้สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ นี่ครับข้าวก็ ตัวนี้มันเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวข้าวนาปังครับดูก็เริ่มถอกแล้วครับดูครับ เจ้านู้นครับข้าวงามครับเจ้านู้น นี่ครับ ลูกค้าที่ผมมาทำให้ครับ หว่าน2 รอบครับ รอบที่2ได้ผลรอบ2ใช้เครื่องหว่านครับ ดูครับ นี่ครับน่าเสียดายครับ มีพื้นที่มีนามีไร่นะครับติดมูลครับ แต่ทำประโยชน์ไม่ได้ปีไหนน้ำดีฝนดีครับท่วมครับนี่ เจ้านี้ก็ท่วมนะครับ เกี่ยวก็เกี่ยว เมล็ดข้าวก็ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ 100% ก็เกี่ยวสักประมาณ 70-80% ครับ 70-80% นะครับนี่ครับมืดมาอีกแล้วครับดูครับ มืดมาอีกแล้วครับ นี่ครับเจ้านู้นที่เหลืองก็เหลืองเห็นเจ้าของมาดู ทีนี้รถก็ลงไม่ได้ครับต้องจ้างคนขับต้องหาคนมาช่วยต้องหาญาติพี่น้องมาช่วยครับ ดูครับ นี่ครับ มันเป็นการทำอะไรที่เสี่ยงพอสมควรกับการทำนาครับ ปีไหนข้าว เป็นหมากเป็นผลให้ก็น้ำท่วมครับ นี่ครับ ถ้าไม่ท่วมก็แล้งครับดูครับ ถ้าไม่แล้งก็ท่วมครับดูสถานการณ์น้ำครับตอนนี้นะครับ ที่อื่นก็น่าจะเป็นเหมือนกันครับดูครับถ้าฝนตกมาแบบนี้ครับ ไม่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งนะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ ขาดแน่นอนครับนี่ครับ ถ้าแบบนี้ไม่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งครับขาดแน่นอนครับ ถ้าแบบนี้นะไม่เกินอีกอาทิตย์หนึ่งครับขาดแน่นอนครับ สถานการณ์น้ำตอนนี้น่าก็เป็นห่วงนะ สถานการณ์น้ำตอนนี้น่าเป็นห่วงเลยครับ ดู นี่ครับ ลูกค้าที่ผมมาทำให้ครับนี่ แปลงนู้นเขาก็เกี่ยวไปแล้วครับ แปลงนู้นก็เกี่ยว แปลงนี้ยังสูงไม่เต็มที่ครับ แปลงนี้ยังสูงไม่เต็มที่เกี่ยวยังไม่หมดครับก็เร่งเกี่ยวไปเรื่อยๆครับเร่งเกี่ยวไปเรื่อยๆ น่าเห็นใจเหมือนกันครับชาวนาครับ ทำนาที่ว่ายาก แต่มันไม่ได้เกี่ยวนี่มันลำบากใจมากกว่า ลำบากใจมากกว่าครับฝนก็เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับ ทีนี้ เครื่องสูบน้ำ ไม่ได้ใช้งานเลยครับบวกกับมันล่มด้วยครับ มันพลิกคว่ำนะครับ นี่ครับ มันพลิกคว่ำแล้วทีนี้เขาดึงขึ้นมา แถมยังมาโดนขโมย เครื่อง หัวจ่ายไฟครับ นี่ครับสถานการณ์น้ำยังมาโดนขโมยตัว จ่ายกำลังไฟฟ้าไปอีกครับหม้อแปลงไฟนะครับ ยังมาโดนขโมยไปอีกครับโอเคครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ